สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ เดี๋ยวป้าสาจะปอกทุเรียนนะคะ ปอกทุเรียนให้น้องน้ำมนต์นะคะ มาดูกันนะคะ นี่นะคะ ลูกใหญ่มากเลยนะคะ ลูกใหญ่มากนะคะ นี่ค่ะ ก็กรีดแล้วนะคะ กรีดแล้วนะคะ ค่ำมายุงเยอะนะคะ
แม่กินได้แต่ของมือพ่อ ปาดผมรอเลยภาษา
กำลัง
รอกินอยู่พอดี
กำลัง
คือเป็นว่ายายนี่วะ
ว้ายยายสิไปขายทุเรียนนะ
ซุกอยู่บ่น่ะ
โอ้ยกระสุกแล้ว
หมอนทองบ่นี่
แมน FC ซื้อให้
อะไร ไล่ใคร
แต่ใครไม่ได้หรอกเขาไม่ใช่พี่นุ
โอ้ยแต่ขนาดของพี่พี่ยังไปเรียกมากินเลย โอ้ยที่ของตัวเองละไล่
เอาเดียวพอนะผมกินแค่อันเดียวนะ
ใครกินอันเดียว
ผม
น้ำมนต์กินอันเดียว นอกนั้นพี่นะ
ไม่
ไหนว่ากินแค่อันเดียวไง
ไม่มาหนึ่งอันที่พี่นูนะให้ผม
ก็สู้ไงที่ไหน
อันเดียวพี่นุเอาของผมอันนึง
โอ้พรุ่งนี้ว่าจะไปซื้อมากินอีกอยู่ เดี๋ยวไม่แบ่งแล้วเดี๋ยวไม่แบ่งแล้วไม่แบ่งแล้วไม่แบ่งแล้ว โอ้ยกินเบิดก่อนเลย โอ้ยคือบ่ป่านนี้ออก
มันนี่นะมันติดอยู่เทิง เขาก็กรีดให้บ่สุดเลย
เอ๊ะเปิดออกได้อะไรตัวนี้
นี่
ว้าว โอ้ my god
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย
หน่วยเพิ่นเขาเจ้าซื้อให้สอง FC ซื้อให้สองหน่วย
เจียนบ่ได้
ซื้อให้บ้านลุงพล แล้วก็ซื้ออีกสองหน่วยให้ยูทูบเบอร์กินคนละนิดละหน่อย
แต่เอามาชิมหน่อยจังหน่อย
อู้ยยุงหลายแท้ไปซื้อยากันยุงมาจุดแหน่อยู่บ่ได้เด้นี่ ยุงคักยุงแน่
มันสู้ให้ตีน่ะ
โอ้ยกันนี่แหละพอดีแซ่บนะ
โอ้ my god เอาเด้อขอได้ หมดแล้วน้ำมนต์ น้ำมนต์พี่กินหมดแล้ว พี่กินหมดแล้ว
ใครว่า
โอ้ย
ใครว่า
ทำไมลูกมันเน่าๆบุด
เบียร์อะไร
ได้กินสะใจเลยวันนี้
ใจผมจะไม่กิน
โอ้ตีมือ
อร่อยไหม
อร่อยเนี่ย เอาตัวใหญ่ๆไปเลยเอาไปเลยเนี่ย ปูใหญ่ๆเนี่ย
โจ๊กนิดนึง เดี๋ยวนะคะ
ไม่กรอบเลย
นี่ค่ะ ถูกใจน้องน้ำมนต์มากเลยนะคะ ถูกใจถูกใจเดี๋ยวภาษาแกะให้นะคะ จกกินนะนี่มนนี่ ตรงนี้ ควักกินหน่อย เดี๋ยวภาษาจะแกะให้หมด นี่ค่ะ ของโปรดน้ำมนต์เลยใช่ไหม ของโปรดเลยใช่ไหมบอกเพื่อนขึ้นได้แล้ว มันค่ำแล้ว ป๊าดยุงหลายแท้นั่นน่ะ อุ้ยยุงเยอะจริงๆเลยน้ำมนต์ปิดไอ้นั่นด้วยลูกปิดไอ้ เออ <laughs> เออนุคือว่าไปเอานุ
พูดได้ปอก คือพาเครื่องเลย
โอ้ยเจ้าของเพิ่นน่ะล่ะ
ว่า
แมน มันก็ละเละตุ่มเปะเบิดแบบ เพิ่นกรีดจกกลางเลย เรียกพี่โอมมากิน อู้ยุงเยอะจังเลย
เป็นอีโม่เลย
ปิดไอ้นั่นด้วยปิดตะข่ายด้วยเดี๋ยวพ่อ บ่น ตอนเย็นยุงเยอะ
สวัสดีครับเจอกับน้องน้ำมนต์นะครับ หลังจากเล่นน้ำเสร็จ
เฮ้ยยังไม่ได้ผมจะดูหนัง
เอาบอก
ไม่เป็นไรผมปิดก็ได้
เนี่ยไม่เป็นไรดูเลยพี่กดอันนี้แล้ว
ก็ทำหลังคาอยู่หน้าบ้านเหรอ
ใช่
เขาจะกินยังไงภาษามันคือ
ฮะ
กินในบ้านคนวะ
อันใด หมูบ่
อืม
กินอยู่นี่ละบ่กี่คนเฮาดอกเดี๋ยวละกินข้างในนี่ก็ได้
น้ำมนต์กินไหม
กินในบ้านนี่แหละจ่าเอ็มบ่ได้มาบ่
มานั่งกันลังกันมากนะ
บ่
อย่าไปกินหน้าบ้านทุเรียนเนี่ยพี่อมกด ถ้าพาผมไปกินหน้าบ้านเนี่ย
อะไรไปกินหน้าบ้าน
อืม
หน้าบ้านไหน
แต่ก็ให้ภาษาป่าให้ครบก่อน
หมดแล้ว เดี๋ยวให้ป้าถ่ายก่อน
เนี่ย
แน่ไม่ยังไม่ขอบคุณป้าเลยป้าแกะให้กินนะ
อ๋อเอาน้ำเอาน้ำเอาน้ำ
เห็นไหม เห็นไหมน้ำปักมือป้าสาด้วยเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
ขอบคุณครับป้าสา
อ่
ครับผม
ตอนนี้ก็ขอเวลาไปกินแค่
า
ครับ
โอ
ให้
้
พี่น้ำมนต์กินด้วยนะพี่โอมด้วยนะ
พี่โอมไม่ชอบพี่โอมยิ่งไม่กินเลยเลย
เหรอเอา นี่นะคะ
ไปแล้ว
<laughs> ได้ทุเรียนไปแล้วนะคะ
เออ
ป้าสาปอกให้เรียบร้อยนะคะขอบคุณป้าสาแล้วก็ไปแล้วนะคะ
นี่หนึ่ง
เหมาจานเหมาลูกเลยนะคะคนเดียวนะคะห่อไปเลย
ไปแล้วเมื่อกี้นะครับ
นี่ค่ะเหลือแต่เปลือก เหลือแต่เปลือกให้ดูต่างหน้านะคะ ป้าดยุงคือหลายแท้ เนาะ
เนี่ย
พูดน่ะ
ป้ามีตัวยังไงดำๆ
ป้าดเขาคือบ่ไปซื้อยาเป็นยุงมาฉีด
เรียบร้อยนะครับเมื่อกี้
นี่ค่ะ <laughs> ไปแล้วไปแล้วนะคะได้ทุเรียนไปแล้วพี่โอมไม่กินนะคะ
ภาษาปอกทุเรียนให้นะครับเมื่อกี้น้องน้ำมนต์ ขอบคุณภาษาแล้ว
เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลด้วยนะคะ
โอ้จ่าเอ็มก็มาถึงแล้วนะครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ
มาถึงแล้ว
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
คนนายชาแนล
ปอกทุเรียนนะคะให้น้องน้ำมนต์กินเรียบร้อยนะคะดีใจมากเลยนะคะ
จ่าเอ็มนะครับ
ยกมือไหว้ขอบคุณป้าสาด้วยนะคะที่ป้าสาปอกให้ค่ะน้องน้ำมนต์น่ารักมากเลยนะคะ
อยู่กับภาษานะครับ ส่วนบ่าวดิกกับบ่าวลูกก็อยู่ตรงนี้